สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตกรินนิดๆ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านที่ไปทำบุญในวันอาราสาฬหบูชาทุกท่านนะคะ และขออนุโมทนาบุญกับผู้ทำบุญทั่วโลกในวันนี้ทุกบุญนะคะ ทั้งทานศีลภาวนา ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะเพื่อน ยืนอยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันมีฝนตกรินอยู่ โทรศัพท์เราก็กลัวเหมือนกัน ว่ามันจะเปียก <laughs> บรรยากาศวันอาราสาฬหบูชา ส่วนมากทุกปีก็จะมีฝนตก ฝนชอบตกดีวันพระนะเพื่อน เทวดาท่านโปรยน้ำมนต์อันชุ่มชื่นเย็นสบายมาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เย็นให้พืชพันธุ์ธัญญาหารมีความเจริญงอกงามดี มีความเจริญเติบโตต่อไป เพื่อจะเอาไว้เลี้ยงบรรดาชาวโลกทั้งหลายที่เกิดอยู่บนโลกนี้ ได้อุดมสมบูรณ์พูนสุขมีอยู่มีกิน ไม่เดือดร้อนไปตามอัตภาพของตนตน <laughs> วันนี้ก็ทำใจให้สดใสเบิกบานภาวนา บุญภาวนา บุญภาวนาก็มีความสงบเยือกเย็นในวันพุธนะคะเพื่อนคะถ้าความสงบเยือกเย็นเกิดขึ้น อะไรอะไรมันก็ดูดี ความสงบเยือกเย็นทำให้มีความสุข อันปราณีตในด้านจิตวิญญาณของเรา ไม่รุ่มร้อน ไม่คาดหวังอะไรมาก ถึงแม้ว่าคาดหวังแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ปล่อยวางไป ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนคะ ตามสไตล์ของคน ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามาก ก็จะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ในแต่ละหน้างาน ว่าอันไหนได้บ้าง อันไหนไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรก็คือการปล่อยวาง นะคะเพื่อนคะ ถ้าเราปล่อยวางได้เราจะไม่ทุกข์ ไม่มีความทุกข์ที่อยู่ในใจเราได้นาน แล้วก็ฝึกรู้นะ เป็นชาวพุทธก็ต้องฝึกรู้ รู้ไปตามความเป็นจริง รู้ว่าธรรมชาติคืออย่างนี้ รู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ รู้ว่าบรรยากาศเป็นอย่างนี้ มันคือธรรมชาตินั่นเอง ธรรมชาติสอนให้เราสงบ เราก็สงบไป ธรรมชาติสอนให้เราปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยวางไป นะคะเพื่อนคะ สบายสบาย <laughs> โชคดีนะคะวันพุธ โชคดีวันอาราสาฬหาบูชา โชคดีวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน8นะคะเพื่อนคะ เดินทางสายกลาง อย่าเดินทาง ที่มันสุดโต่ง ถ้าอะไรที่สุดโต่งแล้วมันจะทุกข์ โดยไม่จำเป็น ทางสายกลางนะคะ ไปเรื่อยๆสบายๆ มันจะทำให้เรามีความสุขเอง อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีใครอยู่ ได้ตลอดกาลนาน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรมีแค่นี้ สบายสบาย